บ่อนคอกงู
เออ คอกงัว มีไก่นำคอกงัวผัด
งูค่ะ เออไก่กับเร่งค่ะ
<laughs> เลี้ยงไก่ไปนำ
นก อืมเฮ็ดนาเซอร์นี่สีดำสองให้อันนี้
อ๋อ น้ำได้เอามาติเชียว
ไม่ได้ขายแล้วไว้อันกา
อ๋อ <laughs> โอ้เป็นโหจุ่มใหญ่
เป็นโหอันดิ
นี่แหละ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกัน
สลัดนี่
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มื้อนี้มาพ้อกับ ทิดบางเก่านะหรือว่าอาบางนั่นแหละ มื้อนี้ มาชมโซนแม่ปลาโซอยู่ทาง บ้านตาแหลวเมื่อ ตาแหลวใหม่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้ ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้เนาะ ก็เลยว่าพาเฮามาชมเบิ่งนะ อันนี้เฮาสิไปสอบถามเพิ่นนำกันเลยเพราะว่าเห็นเครื่องปลูกของพังเพิ่นนี่ป๋อหลายแห่งอีหลี แนมแต่ทางพุ่นก็เห็นเขียว
ไปท่าแล้วก็สวนพัก
ฮะยังแหละ นี่อันนี้คือเจ้าของสวน อันนี้ได้มานอนมาพี่อยู่พี่เลย
แม่น
เออ
นอนอยู่ตูบเนี่ยเขาไม่นอนกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดลาบปลานี่
เออเพิ่นเฮ็ดลาบป่า
อืมเฮ็ดก้อยปลา
นี่ โอ้คักหลายภาพบรรยากาศทางนี้เนาะ ถือว่าเฮ็ดมานี่ก็หลายปีเนาะ
สามปี
สามปีแล้วเพิ่นว่า
สามปีเด็กมะพร้าวก็เป็นมากเลย
โอ้มะพร้าวก็เป็นมาไอ้
ท่าแล้วบ่มะพร้าวผมท่า
หยังแหละ เจ้าก็พาพาย่างไปเบิ่งนะกว่า <laughs> เดี๋ยวเจ้าได้พาย่างไปบัดนี้ นี่แหละ ต้น ต้นพร้าว
เอามาหาลูกเพื่อนมาลูก
เพิ่นสิปลูกต้นพร้าวนี่ย่างไปทางนี้ก็ได้แล้วก็เก็บพุ่นเอาใหม่
บ่นะ
เอ้าคันซั่นสิได้ยินเนาะเจ้าของโซนกะเจ้าของโซนกะ เพิ่นมีเซงแน่เนาะ โอ้เพิ่นมีตูบน้อยนอนอยู่นี่
นะเท้าท้ามันหกนะ
โอ้ สิได้เมนนี่บ่นี่ก่อนเจอถ่ายนี่ก็ได้ สิเมนก่อนบ่
หมดแล้วถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่นอกพี่ก็ได้แหละ
เออ ไปไป <laughs> นั่นเลยก็ได้
ท่าเขาละอยู่ไหน
<laughs> บ่อนอยู่บ่อนเสาเพิ่นเนาะโอ้ยคักหลายคักหลาย เพิ่นก็ เจอมักในบ่อนหยังเฮ็ดได้อันนี้หรือว่านั่นเด้อ
เราเจอมากแล้ว
เออ ทำอิฐมันก็สิเป็นเป็นโคกบ่อยู่นี่หรือแบบเลย
ป้า
เป็นป่าเพิ่นว่า
ดิลกกาที่เห็นหาแสงดี
โอ้เฮ็ดน่ะแสงหยุดๆๆเอาติดๆๆๆใหม่
ติดอย่างคนนั้นอายคน
<laughs> คันซั่นเสียงมันมีดัง เพิ่นก็โอ้คักหลายนะแบบ
อืม
เฮามาเดี๋ยวเฮามาไล่เธอแล้วแต่ไม่มีโอกาส
เด่นนะแตงกะ
อันนี้เด้ แม่นเพิ่นเนี่ยเลี้ยงไก่นะ
อันบ้อนข้องู
เออของโง มีไก่นำของโงผัด
งูค่ะ เออไก่กับเร่งค่ะ
<laughs> เลี้ยงไก่ไปนำ
เอา อืม โอ้โหเลาะเชื้อแบบนี้
เออ อยู่เสือจะว่าเฮ็ดนาแล้งฮะ
อันเด็กกำลังตกการนี่สิวานเดี๋ยว้นี้แหละ
โอ สิเฮ็ดนาแล้งตกกา โอ้เขียวทั้งพุ่นเลย
เห็นงามเนาะ
เออ
ย่างไปอีดูสั่งคำเลย
ไปซะ ผาย่างก็เบิ่งแล้วเจ้าของโซนเนาะ <laughs> นี่ต้นไม้มะพร้าวได้ได้จักปีแล้วมะพร้าวนี่
มะพร้าวนี่ได้สองปีตัวนี้
อืม สองปีก็ยังต้นเยอะปานนี้ มีพุ่นมีเพื่อเซอร์มันบ่หรือแบบเลย
ว้ายเสือพุ่นแล้วจากใหญ่
เออพุ่นได้เอาพุ่นเพื่อเซอร์มัน
พุ่นขี้โง่
เออ
ขี้แบะ
โง่ขี้แบะ
อ่ะ นี่
เขียวงามนะแบบเฮาแหนมเฮามา
อืม
น้องนี่รวมทั้งหมดนี่จังน้องของเจ้า
เขาจะ รวมทั้งหมดนี่หนึ่งสองสามห้าเจ็ด
เจ็ดน้อง
เจ็ดน้องแปดน้องถึงถึงพาย
เออแล้วก็เฮ็ดนาเสื้อพร้อม
อ่ะ เฮ็ดนาเซอร์นี่สีดำสองให้อันนี้
อ๋อน้ำได้เอามาติเสือ
นำมาแต่น้องชะ
สะเยอะฮะ
แม่น
เฮ็ดคู่ปีบ่หน้าแรงนี่
อ่าเฮ็ดสองปีแล้วเด้
เออสองปีแล้ว
เฮาก็มา เฮาก็มาอยู่สามปีนี้เนาะ
อืม
เฮาก็มาอันบุกเบิกนี่ ได้สามปี
แต่เก้านี่สิเป็นดินเพลงหมดเลย
เพลงหมด
อ๋อ อันนี้สิเพิ่นผาย่างไปเบิ่งทางพูนแหละทางต้นมะพร้าวเขียวๆงามๆพู้นแหละ หลังจากนั้นก็สิ พาอ้อไปเบิ่งสวนผักก็มีบ่
มีอยู่เนาะ
เออสวนผักก็มีเพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งเลยนะได้โอกาส เพิ่นก็เกษตรผสมผสานคือกันได้ลงมาเฮ็ด สามปีแล้วเพิ่นก็ว่า โอ้มะฮุ่งสุก มะฮุ่งเฮิม <laughs> ยังไม่ทันสุก
เอาเพิ่ม นี่สิถ้าอะไรกงมาหงนี่
อืม มะฮุ่งนี่ก็สามปีบ่นี่
สามปีแล้วมาหงนี่กะ
โอ้ <coughs> งามแต่ต้นมะพร้าว
หามต้นมะพร้าวเนาะธรรมชาติเนาะ
<laughs> จับตาแหง เออ จับตาแหงต้นมะพร้าวงาม
นั่นเลย
เออถือว่างามได้
ก็โซนมะเขือนะคะ
โอ้มีต้นมะเขือแคมน้องสะนำ ต้นมะเขือเพิ่นสิอยู่ทางพุ้นอ่า อันนี้ต้นมะเขือเพิ่น
ต้นดอกแค่
คือว่าเครื่องปลูกของพังนี่มิได้ซื้อเลยแม่นบ่
เออก็ซื้อมาปลูกแล้วจังได
เออ เพราะแม่นแบบเฮาจะกินเยอะเพิ่นนี่มิได้ไปซื้อทางอื่นเลย
บ่
มีแต่กินอยู่สวนตัวเองบัดนี้
มีเออพักนี่
นี่ต้นมะพร้าว
นี่ตัวนี้สองปีนี่เป็นม้าตัวนี้
โอ้อันต้นมะพร้าวเต้น่ะบ่เขาเอิ้น
ตัวนี้ แม่นแม่น ต้นมะพร้าวเต้
เออๆสองปีเป็นมาซำนี้
แม่น
ถ้าสามปีได้บัดนี้
สามปีตัวนี้
สามปีเป็นมาดกแฮงเออ
ตัวนี้ ตัวนี้สามปี
อ่าโธ่เป็นตาอ่อนซอน
พาห่อไว้อยู่ผู้เพิ่นมาเห็นกะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยคักกะลีนี่ ขายบ่นี่
ไม่ได้ขายแล้วไว้อันกา
อ๋อ <laughs> เรียนว่าขายแล้วสิโฆษณาให้เลยแล้วนี่
ไว้กาก้อนมันเป็นตะบิด
เออเพิ่น
เพราะมันอันไว้ขายกาเบ้มันขายโฆษณาโลดกาเบ้มันขาย
เออ กะ สิกาเบมันขาย เบเท่าเหรอ
เบ้หนึ่งอ่าห้าสิบพัน
เออ โอ้คักหลายคักหลาย เพิ่นหาเพิ่นเลยมาบังไว้ยังคนเห็น
นั่นคนเห็นนี่ดิ
<laughs> เออ จักจักเดินจะว่ามันแก่บัดนี้ จักเดินจังแก่
ไม่หู้แล้ว สองสามเดือนพอแล้วมันหักกระเป็ด
โอ้ นี่
นี่ก็ต้นมะเม่านี่
เออต้นมะเม่าก็มีต้นมะเขือบ โอ้คักคักคัก ผู้ที่มักนี่ก็ ถือว่ามาเห็นแบบนี้ก็ดีเจอได้นี่ ถือว่าอ้อมาอยู่พี่ประจำ
ประจำ
เออ
ฉันไปอยู่ก็เลยขนาดอยู่ป่าเขายังรักทอดกิน
นี่ โอ้มีอีแบบนั้นกันเลยเอาเอาพามาเบิ่งตัวนี้ก่อน
เออ
นี่ อันนี้เป็นสวนมะโถ สวนมะโถสวน
มาโท
ผัก อ่า
ต้นผักกำลังปลูกไม้อีกหมด
สวน สวนผักอีหลีเลยแม่นอยู่พี่อันนั้นสวนผักลิ้นลิ้น
หมดแล้วรุ่นหนึ่ง
<laughs> เออ แล้วก็
<coughs> มึงได้ไก่เห็ด
อืมไก่ก็เข้ามากิน
กำลังปลูกไม้อีก
เออ
หากระปลูกตัวนี้
ผักอันนี้เขาเอิ้นผักเพื่อนี่
กระลำดอก
กะหล่ำดอกโอ้ อันมันเป็นดอกสีขาวน่ะบ่
เป็นโหอันนี้
โอ้เป็นโหจุ่มใหญ่ นี่แหละ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันสลัดก็มี
สลัด
ตัวนี้ผักเพื่อเลิกก่อนนี่
แผว
เออผักแผ่วนี่นี่ ผักแผ่วก็งามงามเขียวเลยอันนี้ใส่ใส่พุ่นอย่างเดียวว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
ใช้พุ่นอย่างเดียวกับอัน อันเห็ดอันนั้นเด้เห็ดน้ำจุลินทรีย์น้ำอันนั้น้เด้
โอ มีน้ำสังเคราะห์แสงนะบ่
สังเคราะห์แสงโฮด
โอ้คักหลายคักหลาย แบบปลอดสารพิษนะว่าแล้วก็ได้
ปลอดสารพิษ
นี่ อ่าผักเพิ่นจำหน่ายบ่ผักนี่
จำหน้าอยู่ตลาดนัด
จำหน่ายตลาดนัดเด้อ
เออกำลังปูอีกฮะ
<laughs> วันพุธ วันพุธวันอาทิตย์ จำหน่าย <coughs> แต่นี่เนาะ
หอมป้อมกำลังออก
อืม หอมปอมผักโบ อ่าผักสลัด
มันก็จะหมดแล้วว่างหันผัดมีมามัน
อืม
สลัดมันก็โลกหมดแล้วฮะกระบอกใหม่อีก
แสดงว่าสุดสองแล้วนี่
ชุดสอง
อ๋อสุดหนึ่งเพิ่นได้ ถอนหมดแล้วอ่า
นี่
พาเบิ่งผักเพิ่นเลยนี่ อันนี้กับผักสลัดคือกันบ่
สลัด สลัดคือกัน
อืมถือว่าได้หายดีบ่ผักสลัดคือว่าเห็นแต่นานสลัดหมดเลย
เออได้ขายดีอยู่สลัดอัน
อืม
สลัดห่อสลัดหยำมันอันนี้
โอ้สลัด ยำสลัดห่อ
ผักโบก็กำลังปลูก
อันนี้ก็เป็นที่ของเพิ่น
อืม
ทางข้างนี่ได้สิเฮ็ดเพิ่นบัดนี้ไถ
ปลูกมัน
โอ้เพิ่นสิไถปลูกมัน
ได้ปลูกปีกะอันนี้ได้เงินล้านป่านี่หอมหอมตัวนี้ได้นี่
เออ
เขตไทยนี่
โอ้อันนี้
นี่มานี่
<coughs> อืม
ไม่ได้หอดพุ่นได้หอดนี่หอดโซนนี่
อืม ปีนี้ขยายเอาอีกปีนี้
ขยายหอดพุ่นแหล้ว
ว้าเถอะ
บนจูดบนทาง
ปีนี้เพิ่นเลยก็ปลูกมันเนาะบ้านเฮาก็ได้
ปลูกลายได้
ปลูกมันก็หลายอันนี้ผักโบโบอันนั้นบ่เพิ่นเลยเขาเอิ้น
ผักโบโฮผักโบดอกผักโบโฮนี่แหละผักโบแดงนี่แหละ
อืม ยันว่าผักโบอันเขาลกหมดจ้ะ
ผักโบแดงบ้านเฮานี่
เออ
ตาพอบ่พักนะ
นี่แหละโอ้คักหลาย
ป้าไปกินข้าวนำกัน
ได้แล้วเฮาไปกินมาเลยเฮาก็กินมากี่ดึงนี่แหละก็มาเลย นี่แหละ เพิ่นก็ปลูกสวนโขเพิ่น
หน่อไม้ก็มีกำลังปลูกหน่อไม้ก็หาก็ออก
เออ แสดงว่าพอเพลงเลยนะนี่เนาะ ไม่ได้แบบว่าซื้อคนอื่น ตัวนี้เด้แม่นเพิ่นมันอันนี้น้อยๆนี่
เอาเป็นเพิ่นกล้าเบ้
อ๋อเอาในมันเสื้อนี่บ่
บ่
คักหลายเพิ่น
อันว่านแลอัน
หว่านเสื้อนี่เลย
ว่านแลอันเอาเอามันมันออกเป็นเบ้แบบนั้นเลย
เออ
เราจิ้มมาอันนะมาก้า
โอ้จิ้มมาเน็บเสื้อนี้
อืม
อืม คักหลายเนาะเพิ่นก็
อืม
มาเฮ็ดปลูกผัง ปลูกผังเลี้ยงสัตว์นำไก่โง่ อ่า ปลูกโหมัน ผักเพิ่นก็ได้กำลังเป็นนานเลยนะเพิ่นกำลังลงมือตัวนี้
อืม
จักเดินจังว่าได้เก็บนี่
เดินไป
เออเดินไปถือว่าเก็บลกขายเลยแม่นบ่
อืมอืม
นี่แหละ
ไม่ก็ฮะก็อ้อ
หน่อไม้ก็มี โอ้อันนี้หน่อไม้เพิ่อ
ไม่พอกิมซุงกิมชิกของเนี่ย
โอ้หน่อไม้กิมสุงว่ะ <laughs> นี่ถือว่ามันซุ่มนี่มันอ้อตลอดบ่
แต่ว่า
เนาะคือว่าดิน
หากระปุก
ดินซุ่มแบบว่าหน่อไม้อ้อสองหน่อเลย
อืม หาก็เริ่มปลูกนะ
อืม แบบว่าสิปลูกอ้อมหมดนี่เลยบ่หรือว่าแบบเลยอนาคต
อืม ปลูกเบิด
เออ
ปีที่มานี่ปลูกมันนี่แถวนี่
อืม ถือว่าเพิ่นเลยเยอะมาเอาความรู้ก็ได้เนาะ
ใช่
อืมเพิ่นแบ่งปันความรู้เฮ้อ ทุกคนทุกท่านที่ว่ามารับชมเบิ่งอันนี้ก็กิมซุงคือกันบ่นี่
แม่น
อันนี้ก็กิมซุงคือกัน เบิ่งอ่ะมาเลย
เขาสีโหขวัญแล้ว
โอ้มีหัวควันดอกระดับ
หืม
ผู้ใหญ่ผู้โตเอาปานนี้
ผู้ที่มักการเกษตรกะ
เออ
มักเฮ็ดนั่นแหละจังใดคันใจมักคันใจไม่มักก็ไม่ได้
อืม เออเจอต้องมัก
จะต้องมัก
เออต้องลงมือทำนำบ่
มัก ลงมือเฮ็ดเองโลด
อืม
เฮ็ดด้วยเหือแห้งนี่แหละ
อืมคันเราไปจ้างเพิ่นมันสิเสียเงินเนาะ
แม่น
อืมสิ่งที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเอาเนาะ
อืมเฮ็ดเอา
เออเพิ่นก็บอกว่า ลงมือทำเลยนะเพิ่นเลยมักก็ได้
ลงมือเฮ็ดเองเออ
เออเฮ็ดเองทำเองสิ่งที่มันเฮ็ดไม่ได้ก็คือจกน้องนั่นแหละ
แม่น
เนาะนี่แหละสิประมาณนี้เด
เอ้อ
อทุกคนทุกท่านเพิ่นก็กำลังสิได้ไปกินข้าวเพิ่นก็ได้
อืม
มาพ่อเพิ่นแล้วก็จับเพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้านำเลยอ่าสิประมาณนี้แหละก็ขอบเจอที่ว่ารับชมเบิ่ง
เออขอบใจขอบใจ
ขอบเจอแม่ป้าหลายๆที่ว่า
อืม
อ่าคือสละโอกาสเวลามาเว้านำมื้อนี้เออมื้อหน้าสิมาเฮามาเอาความรู้นำเมื่อ <laughs> แล้วก็เพื่อเลยที่ว่าจะได้ความรู้ทางด้านการปลูกผังหรือว่าจะได้เบี้ยไม้ต้นไม้นี่ก็มีขายแม่นบ่เออมีคือกันเด้อก็เฮามาติดต่อนำเพิ่นเนาะมีเพิ่นเลยแน่ลูกป่าบ่คือว่าลูกป่าก็มีอ่าเฮาก็ขอบเจอหลายๆแล้วก็อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกท่าน